เอ้ย ไปดู
ใครวนมายิง
เฮ้ยมันอ๋อมันยิงมันยิงมันยิง
พี่เวทระวังนะ
กลุ่มใหญ่มันยังไม่มากลุ่มใหญ่มัน
แตก
อุ้ย
มาตรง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 มา
แตกจริงอะเมื่อกี้ผมเห็นควันระเบิดอะ
พี่ว่าไงนะบ๊อบ
เล่นอย่าดู stream เพื่อนนะ
เฮ้ย เขาสอนอะไร
ยิงดีๆนะยิงดีนะหาทำดีๆนะน้อง
ตรงมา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 
ว่าปืนไม่เยอะแล้วเว้ย เอาเนี้ยปืนมันเยอะ
นี่มันอะตัวดีเลย
ไอ้ตัวมันยิงมันยิงมันยิงโดนด้วยเหรอปากานี่มันเคยยิงผมหลายนัดไม่โดนนะ
มันแรงมากนะเฮีย
หลังรถไฟนะหลังรถไฟช่าง
ลืมกดต่อ
รีบตรงมา ปืนยิงปืนยิงปืนยิง
เอาแล้ว FPS 60แล้วจะได้ไปแล้ว
เราเล่นมุมนี้เราเล่นมุมนี้เราเล่นมุมนี้
ถือว่าเยอะกว่าคนดูเยี่ยมแม่งแหลกว่ะ
ไฟหลังรถไฟ
ตรงมา
หลังรถไฟนะ
เล่นรางรถไฟนะเล่นรางรถไฟนะลงหนึ่งเพื่อนเราลงหนึ่ง
ผมล่วงนะห่างยาวห่างยาว มาอีกเฮ้ยห่างยาวไปขยับมา
อุ้ยพี่เวทแคสอะ
แท็กตัวรถพี่หน่อยแท็ก
พี่
โอ้พี่เวทแคส เรียบร้อยไฟใจแป๋วใช่พี่เวทแคส
เข้ามาเราไม่เข้ามา
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
เราไม่เข้ามา
เหี้ยเอ้ยเรียบร้อยแก๊งกูใจแป๋ว
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกรอเล่นรอเล่นปืนไปเล่นด้านหลังปืนไปเล่นด้านหลัง
ผมรอเล่นอยู่เฮียผมรอเล่นอยู่
เดี๋ยวสองคันเลยลำโบสองคันอยู่หลังมือ
สองคันนะอยู่บนเขากังหันนะ
หลังไฟฟ้าไม้สีขาวข้างหลัง
อย่างสวย
เปิดขยับเข้ามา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 
มาไล่ชนกับพี่หน่อยบนเขาไล่ชนกับพี่หน่อยน้องชาย
สีเนื้อนะ
อย่าให้มัน
สีกลมแล้วนะ
อย่าให้มันชิงอย่ามันชิง
ขยับเข้ามาขยับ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 มา
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถพังไอ้สัตว์
ลูกเขาหนึ่งมันลูก
เฮ้ยกู
ตายไม่ตายไม่ตายไม่
มึงไล่ชนมันนี่เนี่ยมันโผล่มาแล้วเนี่ย ลำโบเนี่ย
นะมันจะขึ้นข้างบนนะมันจะขึ้นข้างบนนะ
เขาจะขึ้นบนเขาจะขึ้นบนเขา
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันให้มันมาให้มันมารอบให้มันมาให้มันมาให้มันมา ลงมารีบลงมารีบลงมารีบลงมา
ลงมาตรงรถลงมาตรงรถเราลงมาตรงรถเราลงมาตรงรถเรา
นั่นนี่มันหล่นตัวนึงหล่นตัวนึง
ตัวหลุดเลยแกตัวหลุดเลยถ้ามันหล่นเก็บตัวหลุดเลย
ปล่อยมันปล่อยมันมาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้ตรงนั้นโล่งไปตรงนั้นโล่งไป เฮ้ยนี่ปล่อยมาดิกินยา
มาดิลุงสั่ง
ถอยมากินยาถอยมา
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
กินยาถอยมา
มันโดนกูมันโดน
ยากินยา
เย็ดแม่เปิดมาโค
ยาถอยมา
กินยาไปเลย
มันเล่นโล่งกับมันมันเล่นโล่งกับมัน
เลยมาถอยมาหมดเลยมาหมดเลยถอยมาถอยมาลงเลยถอยมาลงเลย
ถอยมาถอยมาถอยมา
ตกสองตัวแลมโบแลมโบ
เอาดิเอาตัวหลุดตรงป้ายดิตัวหลุดตรงป้ายดิ
ตามไปตามไปนะ
มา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 
เอา
ไม่หมดไม่หมดไม่หมดมาก่อนตรงกลางไว้
ผมตามไปไหมพี่บวกแปด
อยู่ลงป้ายไว้
ลงมันยัง
ทำนี้ทำนี้เอาตัวหลุดเลยเนี่ยเอาตัวหลุดเนี่ยเอาตัวหลุดเนี่ยตรงป้ายตัวเดียวเนี่ยเอาดิ
มาดิมาดิ
ปิดให้ได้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 
ถ้ายังไม่ลงสุพรรณมึงวนหายไว้ก่อนนะ
ผมรถพังพี่
เพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้ว
ใครเขามันวิ่งไป
ลงนะมันลงนะ
ใครวิ่งไปตรงนั้นน่ะมันต้องเพื่อนนี่
จะไฟอยู่แล้ว
เฮ้ยมาอยู่เพื่อนก่อนมาอยู่เพื่อนก่อนมาอยู่เพื่อนก่อน
ไอ้เหี้ยควาย
มันมีข้างหลังด้วยนะ
ตายตายมันตายมันตาย
ซ้ายมาดิ
หลังบ้านหลังซ้ายดูศพหลังบ้านดูศพ
รอเคลียร์ข้างหลัง
มาสวยมา
รอเลยรอเลยรอเลย
ยาเลือด
กินยาเลือดด้วยกินยาเลือดด้วยกินยาเลือดด้วย
ยาเลือดด้วยเอา
พี่มาพี่ชิโร่พี่
ตายตายตายเอามา
ตายควายเหี้ยมึงต่อยสัตว์วันนี้มึงโดนกูแล้วไอ้เหี้ย
ชนะเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยจริงครับ
ตายไปดิสัตว์กระจอกไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวค่อยกดเองนะ
นึงบ้านเพื่อนอยู่
มันหน่อยแล้วเอาเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดได้มาดึงมาชุบเลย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 ยิงให้เก็บมียากันให้
เพื่อนไปกับเพื่อนขึ้นไปบ้านมันขึ้นไปบ้านมันดีซีขึ้นไปบ้านมัน
โอ้โหเหี้ย
ขึ้นไปบ้านมันขึ้นไปบ้านมัน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ขอเกิดขอเกิด พีเวทมาพีเวทมาพีเวทมาไอ้สัตว์สวยพวกมึงกดดันไว้
กระจอกไอ้สัตว์กระจอกจอกไป
รีวอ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 
ใครหมดไว้สัตว์
ตายสัตว์
กาลีวอนะเห่ากาลีวอนะไอ้สัตว์
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
พี่เปลี่ยนมีดได้แล้วน้องเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดได้แล้วน้องเปลี่ยนมีด
ยิงเลยยิงเลยครบเลยครบไปครบไปครบไป
ตายไอ้สัตว์
เพื่อนด้วยโหล
ไปไหนกระจอกไอ้สัตว์
มันมีแต่ตัววิ่งฟรีในวงไฟเนี่ยไอ้เหี้ยมีตัวฟรี
กูโดนปืนในไฟนะเว้ยปืนในไฟนะเว้ย
ไปเล่นสวยสวยสวย
ตาย
กูตาย
เคลียร์ตรงนี้ให้หมดเคลียร์มันจะหมดมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว วิ่งปิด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  ระวัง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 ตีเองระวังตีเองไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
เฮ้ยใครวะกลับแล้ว
มาหน่อยดันมา
ไอ้พี่มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
กลับบ้านกลับมาบ้าน
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
แล้วเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
มีแต่ตัวฟรี
ชุบฟรีชุบฟรี
มาขวาหน่อยมาขวาหน่อยมาเล่นหลังบ้านหน่อย
วิ่งอย่างโง่เลย
ไอ้เหี้ยโง่
ดึงศพไปบ้านมันดึงศพมาดึงศพมาบ้านมัน
ด้วยเอาศพออกไป
ตายสัตว์
อุ้มศพไปด้านหลังบ้านมา
ชุบไปชุบ
อะไรมึงเอ้ย
คนบ้านมัน
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมาด้วยดึงศพมาด้วย ศพมันมาทิ้งโคตรไกล
ป้ายอ่ะตรงป้ายตรง
ป้าย
ตายจอก
มันมีสองคนกดอยู่
หน่อยดึงศพหน่อยดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อยดึงศพมาด้วยดึงศพมันด้วยดึงศพมันด้วย
ตอนเราต้องเล่นกันเองแล้วพี่เอาเฟอร์เอา
ไม่ย้อนเล่นก่อนพี่ชุบช่วยไปก่อน
อย่าปล่อยศพ
ชุบเพื่อนหน่อย
ปล่อยศพนอนศพมันตายเยอะดึงศพหน่อย
ศพมาด้วยดึงศพเอาศพมันออกมาเลยเอาศพมันออก
เฉย ไปเอาศพเพื่อนหน่อยไปเอาศพเพื่อนหน่อย
ยิงไม้มันหน่อยยิงไม้มันหน่อย
เอาเพื่อนหน่อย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 
หลังบ้านมันมีตัวนึงหลังบ้านมันมีตัว
ตายกระจอก
ยิงมาดิพี่มาดิไม้มาตีดิกด
ถีไม้ถีไม้ไป
เอาหน่อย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 
บ้านเราจะบ้านหลังบ้านเรา
ทำเหี้ยอะไรสัตว์
ทะลุมาบ้านหน่อยทะลุมาบ้านมันหน่อยเร็วเร็ว
บ้านมันเนี่ยบ้านมันเนี่ย
พี่ตี
เนี่ยทุบเลยเหรอ
ไปเปลี่ยนบ้าน
เฮ้ยมึงทำศพหน่อย
เปลี่ยนบ้าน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 
ไอ้ทีทีผมมา
แล้วมันจะหมดแล้ว
มาช่วยชุบหลังบ้านหน่อยมาช่วยชุบหลังบ้านหน่อย
คิวคิวคิวจัด
ศพออกเอาศพออกชนะแล้วเอาศพออกชนะแล้วศพออกไม่ตายเยอะเลยมันตายคนเยอะเนี่ย
มาชุบหน่อยมาชุบหน่อยยิงให้
ยิงไปหน้ายิงไปหน้า
อย่าประมาทอย่าประมาท
ไม่เพื่อนมันนอนอยู่
โอ้ยเหี้ยไม่ใครชุบเพื่อนเลยวะ
เฟอพี่ตีเฟอ
ไม่มึงดันขึ้นมาดิบ้านเรามึงดันขึ้นมาบ้านเราดันขึ้นไป
พูดเยอะๆดิพูดเยอะๆดิไอ้สัสไอ้ตัวไอ้เหี้ยฉัน
ชิว
ฉันต่ำไอ้เหี้ย
จริงกาจริงว่ามึงกาจริงว่ะ
กากเลยควาย
มึงพูดว่าอะไรนะตอนต้นไฟอ่ะมึงพูดว่าอะไรนะ
ตายไปไอ้สัสเหมือนไอ้
ตีพี่ตี
เอ้ยมันจะหนีขึ้นข้างบนนะเห็นป่ะเห็นป่ะ
บ้านเราเกิดหมดแล้ว
มาช่วยพี่หน่อย
ได้พี่
มันจะหนีนะมันจะหนีมันจะหนีมันจะหนี
เฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไร
ปวดม่วงมันวิ่งเข้าไปฟรีเลยตัด
ตรงเสาที่ตรงเสา
เหี้ยแม่งซ้ำเป็นพันกูให้แม่งเป็นร้อยนัดแม่งไม่ตาย
มื่นจังหวะไอ้เหี้ยมันวิ่งผ่านผมไม่ยิงแล้วนะผมไม่ยิงแล้วนะ
พี่ไม่เห็นรถมันนะ
เหี้ยไปมันอย่างสว่าง
หาเฟอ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 
ไปนะบ๊อบไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไปยศ
ไอ้เหี้ยกูด่าควยไปปะวะไอ้เหี้ย
วิ่งหนีตัวนึง
สวยสวย
ใช่ใช่มันวิ่งหนีไปเบิกรถตัวนึง
ช่างแม่งร้านเดียวเหี้ย
ไม่เมารถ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 
พี่เวทผมเอารถมาให้แล้วอยู่ไหนพี่เวทพี่เวท
เบาก่อนเบาก่อน
นี่ผมบีบแต่อยู่อ่ะรถอ่ะ
โดนหมอเอาหมด
โอ้โห
เอ้ยโหลรถก่อน
พี่เว้ยผมเอารถมาให้แล้วนะพี่อยู่ไหนอะ
มาที่รถมาที่รถ
มาที่รถพอก่อนไอ้เหี้ย
เอารถเร็ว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 
เข้าเมือง
ย้อนตามนะย้อนตามนะย้อนตามนะ
ฟังไหมเนี่ยเดี๋ยวดูให้
ไอ้นรก
เอารถ
ควายสัตว์ไอ้กระจอก
เอ้ยไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอก
ไกลเชี่ยไฟตรงอีกไกล ชิวๆชิน้อง
เข้าเมืองเข้าเมือง
ชิวๆ
อยู่ตรงศพพี่ตรงศพตรงศพตรงศพ
ตามเอาหน่อยไล่หน่อยมัน EP นะมันเปิดไปยังเปิดไปแล้ว
รถดำไหนหาดิหาดิมันมี
วนอยู่มันวนอยู่พี่ตีขวาขวา
มันยังไหนวะขวาไหนวะนี่เหรอไหนวะ
กระจอกเชี่ยควายสัตว์ไอ้เล่หน้าเหี้ยใส่หน้าชุบตีเลยเด็กกระจอก
ไม่ใช่
มันหนีเข้าบ้านมันหนีเข้าบ้านมันหมดแล้วปืนมันอ่ะมันจะไปเติมกระสุนพี่
ไอ้สี่ที่นั่งเนี่ย
เฮ้ยมึงขยับศพออกมาไกลๆหน่อยห่างๆกันหน่อยห่างๆกันหน่อยห่างๆกันหน่อยเอาห่างๆกันหน่อย
ใจเย็นใจเย็น
เอาห่างๆกันหน่อยเดี๋ยวมันเปิด EP
เอาไม่นิด
ห่างหน่อย
ไม่นิดอยู่ไหน
ลุง
ทำไมเพลงมันวนวะ
วิ่งไปกักด้วยอ่ะลุง
พี่
ไอ้กระจอกไอ้ขยะ
เร็วเร็วเร็วรถออกไปห่างๆกันเอาไปห่างๆเลย
ไอ้เหมือนเดิมไอ้ควาย
อยู่ไหนพี่
เหมือนเดิม
อ๋อนะผมเห็นพี่แล้วเห็นพี่แล้วพี่เอาศพไปให้หน่อยเอาศพไปให้หน่อยพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
หยิบศพหยิบศพหยิบศพ
ได้ได้
มาฝั่งตรงหมอจอด
หยิบศพคนละศพหน่อยพี่หยิบศพคนละศพหน่อยพี่
ตรงหมอจอดเนี่ย
เดี๋ยวถ้าศพเหลือเดี๋ยวปืนถือให้พี่ไป
มันเหลือเนี่ยไอ้เหี้ยศพไอ้ขยะเนี่ย
เหลือนะศพเหลือนะศพเหลือนะใครยังไม่ได้อุ้มมาเอาศพหน่อย เหลือสองศพ
ไอ้เหี้ยเจ็ด
มีแล้วนะลุง
ปล่อยไปแล้วเราต้มหน่อยดิ
หลุยเดี๋ยวพี่ไปรับนะหลุย
เปิด EP ไม่ได้
อยู่ในนั้นแหละ
จ่ายกันยังจ่ายกันยัง
ยังครบยัง
ตัวเสื้อม่วง
หารถหน่อยหารถหน่อยหารถหน่อย
ใครยังไม่ได้ศพมาเอาศพเฮ้ย
เหลือสิเพราะว่าคนเรามันน้อยครับ
ครบแล้ว
มามามาห่อห่อ
เราไม่มาสองคน
พี่ใครอ่ะเมื่อกี้มาห่อได้ไหมน่ะ
ไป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 
มาผมได้ไหม
เป็นใจหมดแล้วตำรวจเป็นไรเป็นใจหมดแล้ว
ไปเป็นใจหมดแล้วเป็นใจหมดแล้ว
ตำรวจมาแล้ว
เหลือศพนึงเหลือศพนึง
มันซ่อนศพไงวะคอนโดมันซ่อนเห็นได้เหรอ
เฮ้ยปืนห่อเปมันไม่ได้นะเฮีย
เฮียรถบัส
เปมันหน่อย
หลุยอยู่ไหนหลุย
จอดดีจอดดีจอดดีเอาต่อย
ไปรับลุงคนนึง
หน้ารถอยู่หน้า
เฮ้ยเหลือศพนึง
ขึ้นไม่ได้ขึ้นโอ้ต่อเลย
ใจเย็นใจ
ประมาณ
เลยไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยระวังสไปไอ้ตำรวจ
เฮ้ยเหลือศพนึงไม่มีใครเอาเหรอ
เดี๋ยววิ่งตัดยางเลย
ปล่อยเลยจอดปล่อยเลย
โอเคพี่โอเค
จอดปล่อยเลย
โอเคพี่
พี่ตีผมว่าพี่ถือห่อเปมันเอาไปด้วยก็ดีนะเฮีย
ตบมาแล้วไอ้พี่ตบแล้ว
เจผมก็ห่อเหมือนกันพี่
คนเรามันขาดสองอย่าลืมดิ
โหลครับพี่
สอง
ผมตกลงแล้วตลอมันจับได้เลยเหรอ
มันเป็นอย่างนั้นแหละผมก็โดนพี่
เฮ้ยมึงระวังนะมันเด้งศพนะเว้ยมันเลยทำให้เราหลุดนะ
ไอ้นะพี่ปืน
แจ้งแอดมินเลยมันเด้งศพอ่ะ
บอกว่ารอแป๊บนึงแจ้ง
บอกเลยมึงแจ้งไปเลย
ตำรวจอะไร
เวลาอย่างนั้นอยู่เฉยๆเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วถ้ามันเสีย timing
มึงไม่ต้องวิ่งเลย
อาจารย์ผมจะเอาศพออกแม่งก็แม่งก็แบบตก
มึงไปเล่นขับไปเยอะมากเลยนะเว้ยมึงไปโคเคนเยอะมาก
พอนะพี่พอนะ
โฮมโปรสองพัน
เลี้ยวเลยพี่เลี้ยวเลย
มึงกลับไปทางเขาเขียด้านขวามึงขึ้นเลาะเขาไปอ้อมแล้วก็อ้อมตรงไปยาวๆเลย
เจอพี่กูลาก
ว่าตอนนี้เราแบบ อุ้มกันไปด้วยช่วยกันยิงกันได้อยู่แล้วพี่
ได้ช่วยกันยิงได้ช่วยกันยิงได้เนี่ยเขาโคเคน
ใหญ่อยู่ไหนพี่ขึ้นเขาโอเคนะผม
คนอยู่